สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมมื้อนี้วันที่ 13 กันยายน 68 ครับผมเอาจะ มาพอพี่น้อง FC สาแน่ได้อครับผมเพราะว่า พากันไปหาหมอครับพี่น้องเนาะครับบ่สำบาย เป็น ไข้บ่เซาครับผมถึงเป็นหวัด ไอจามมดคือมดมือมดคืนครับพี่น้องเนาะครับก็เลยเฮ็ดให้มานำเสนอแนวทางตัวเลข ลาซาไปเด้อครับผมครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางชุดสรุปครับผมชุดสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC เช่นเคยครับผมหลังตำลาวออกครับพี่น้องเนาะครับก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยก็จะมา สรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ทุกๆครั้งครับผมเพื่อพี่น้อง FC จะได้เบิ่งเป็นข้อมูลว่าอาจารย์นี่เพิ่นเข้าจังใดครับผมอาจารย์นี่เพิ่นตัวเด่นเพิ่นเข้า ต้องไปเบิ่งเทียบใส่กับอาจารย์ใดจังซี่ครับพี่น้องเนาะครับซึ่งนำเชียร์พารวยก็จะมีข้อมูลของเก่าให้เบิ่งครับผมทุกๆครั้งที่นำเสนอครับถ้าเซียนใดเพิ่น ตัวเด่นเขาจังซี่ครับพี่น้องเนาะก็จะมีของใหม่ของเก่าเปรียบเทียบครับ เอาคลิปนี้ก็เช่นเคยครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับเมื่อคืนนี้ก็ เลขตำลาวออกเปิ้นครับพี่น้อง18801ครับผมครับ18801ครับ ก็มี อาจารย์หลายๆอาจารย์เพิ่นก็ประกบอยู่แล้วครับผม88ไม่ว่าจะเป็นสูตรนำเชียร์กับประกบครับพี่น้องเนาะ หรือว่าอาจารย์ม่วงหวาน เม็ดเดียวแขนๆครับผม01ครับพี่น้องก็ติดไว้เอา ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องแนวทางตำลาวสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ตามกันต่อ15 กันยายน 68 ไปรับชมรับฟังแนวทางในคลิปนี้กันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมครับอาจารย์ม่วงหวานครับพี่น้องเนาะ
อืม
01เต็มเต็มเลยครับผม
สี่คู่หนึ่ง
ครับ
วิ่งศูนย์อีกเท่า
วิ่ง 0 0 1อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผม เด่น0 8 9มา0กับ8แล้วก็ เบิ้ล88ครับผม เลขออกเบิ้ลจนได้ครับพี่น้องเนาะ
โอ้
ครับ
เสียงบ่ค่อยดีปานใดเด้อค่ะท่านผู้ชมเสียงค่อยเสียงเบาพร้อม
ครับ
หูอื้อ บ่สำบายค่ะ
ตามต่อครับพี่น้องเดี๋ยวอาจารย์ม่วงหวานเพิ่นจะให้ต่องวดเลยครับผม
ไผนี่
อันนี้
ของแท้บ่
สูตรนำเชียร์ครับพี่น้องเนาะสูตรใหม่นะครับผมสูตรใหม่เขาเลย
อืม ค่ะ
ครับเอาสูตรใหม่กับสูตรเก่าประกบคู่กันกับเขาอีกครับผม
นี่เลยสูตรเก่ากับสูตรใหม่เนาะ
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ตัววิ่งตัวเด่น เข้า88เลยนำเชียร์ครับผมงวดนี้
เนาะ
รู้สึกว่าจะเข้า2งวดติดแล้วดินำเชียร์
17บ่มันออกตัวกลับอันนี้ตรงอยู่
17แล้วก็มา88ครับผม
ค่ะ
สูตรใหม่รอก่อนได้ครับผมแต่ว่าสูตรเก่าสูตรเดิมนี่สิทำต่องวดทันทีครับผม
อืม
ครับมันคูณหลายตัวครับผมสูตรใหม่ เอานี่แหละครับผม อาจารย์ม่วงหวานนำเชียร์ สูตรเดิม เข้าตัวแทน เลขพ่อจ่อยครับผม เด่นบนล่าง 8 เลขดับ 9119 มา 1 อีหลีครับพี่น้องเนาะมา
อืม
1 ครับต้องมา 1 ตัวอีหลี เอาเพิ่นกับประกบคู่กับเฉียบไป อาจารย์สุเมธครับผมเด่นไม่พลาด 7 กับ 8 เข้าที่ 8 เน้นๆ 87 ครับผมเลขออก 88 เสียดายเนาะ
อืม
ครับ เซียนหนองคายเด่นเข้าที่ 0 กับ 1 ประกบคู่พระท่านในเขาได้ครับผมหลายงวดติดแล้วครับพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวเด่นเพิ่นกับเขาดีอยู่ ครับเซียนหนองคาย พี่ลุงตะวันเข้าเด่น 8 ครับพี่น้องแต้มเข้าที่ 6 ครับผม หลายเซียนหลายอาจารย์จะเข้าตัวเด่นหลายเด้อครับผม
งวดนี้เนาะ
พักแม่น ครับ ป้าดาเข้าที่ 1 ครับผมครับ เด่นเข้าที่ 1 ออกเบิ้ลครับผม เด่นเดินดีเข้าที่ 8 ครับผม ก้าวมาเชียร์และพ่อลาดพร้าวหลุดครับพี่น้องเนาะครับ
พี่ประกาย
พี่ประกายเข้าหลัก 10 ล่างครับผมปกติจะเข้าหลักหน่วยล่าง หรือว่าหลักร้อยงวดนี้ไปเข้าหลัก
อืม
10 ครับผม 0 ครับ อาจารย์สมศักดิ์เพิ่นว่าไม่ครับผมเพิ่นว่าเลขเด่นไม่หลุดบ่หลุดอีหลีครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นประกบคู่ว่าเขาเพิ่นออกเบิ้ล7 8 9 เข้าที่ 8 ครับ อาจารย์สมศักดิ์ แอดวีครับผมขึ้นเวทีที่นำเชียร์พารวย เข้าวิ่ง 1 ครับตัวเด่นเข้าที่ 1แอดวีครับผมแอดวี อาจารย์เอตัวเด่นเข้าที่ 8 กับ 0 ครับผมครับ 8 กับ 0 นี่นะครับ เอาสำหรับพอลาดพร้าวได้ครับผมเพิ่นแจ้งมาว่าเพิ่นจะ ปรับสูตรใหม่ครับผมเพิ่นจะเปลี่ยนสูตรได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับแนวทางอาจารย์ม่วงหวานเลยกับน้ำเชียร์สูตรเดิมปล่อยต่องวดครับผม ครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับเบิ่งเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผมครับเจอกันคลิปหน้าครับผม พอลาดพร้าวเพิ่นจะปรับสูตรใหม่แล้วครับผมเพิ่นโทรมาหากอมาเชียร์ครับผมแต่ว่าก็บ่ได้รับสายครับผมเพราะว่า อยู่เทิงรถแล้วก็ ไปพบหมอนำครับพี่น้องเนาะครับพอก็เลยไล่มาว่าเปลี่ยนสูตรใหม่ครับผมเปลี่ยนสูตรใหม่เพราะว่าสูตรเดิมนี้หลุดไป4 งวดแล้วครับผมที่เพิ่นซ้อมมาครับเพิ่นเลยเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปหน้าเด้อครับผม ตำลาวพ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีปล่อยต่องวดอีกครับผม เด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับผมรวมไปถึงสูตรนำเชียร์นำครับแล้วก็ อาจารย์ม่วงหวานครับผมหลังเลขออกเพิ่นคำนวณให้เลยครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดเลยครับผมว่าหันกะเต็มเต็มอาจารย์ม่วงหวาน 01 เต็มเต็มครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผมกับ5สำนัก ครับพ่อลาดพร้าวสูตรใหม่ครับผมเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับสูตรนำเชียร์ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ อาจารย์ม่วงหวานครับผม5สำนักเจอกันคลิปหน้าครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์ พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับผม ในงวดวันที่ 15 กันยายน 68 วันจันทร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วนำเชียร์กับกองมาเชียร์ขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ท่าตะหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
เหลือแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจังครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายนำเชียร์เพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบไหมเถอะ
0984740683 ครับผม
ค่ะ
ครับจะขึ้นนำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ นำเชียร์ก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับคืนมา
รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบ3แล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาหน้าค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดี สบู่ก็ใส่ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ